วันนี้นึกอะไรไม่รู้อยากจะเป็นเชฟ ก็จะมาลองเป็นเชฟสักหน่อยไหนดูซิเรียนรู้พื้นฐานการเล่น โอเค เรียนรู้พื้นฐานสักหน่อยก็ได้ คือแบบนี้เนี่ยเขาสามารถเล่นคนเดียวได้ หรือว่าเล่นเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มก็อะไรก็ได้หมดเลยนะ ก็ลองเข้าไปเล่นดูโอ้โห อันนี้คือไม่ใช่พี่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ กดเพื่อเริ่มการกวดวิชายินดีต้อนรับ โอเคมาอุ้ยอุ้ย ทำไมตัวละครพี่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยโอเค เดินตามกด Q ไปต่อ ไปต่อเลย เฮ้ยเขาให้เราทำอะไรเนี่ยเอออุ้ย อุ้ยเอาของสดเหรอ โอเค วัตถุดิบแช่ยงแช่เย็นอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยเนาะ แล้วก็ตัวละครไม่โหลดสักทีอะไรเนี่ยไปกันต่อเลย ดีเขาให้เราทัวร์ ฟึบอุ้ยสลับมุมมองได้ด้วยนะเนี่ย อุ้ย เอาแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ย่อขึ้นย่อขึ้น อันนี้อันนี้ สมกับเป็นเชฟตัวจริงใช่ไหม ถ้าหน้าจาแบบ ไม่ตัวเล็กจังวะ ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมทำไมกล้องมันอยู่บนหัวเนี่ย เหยียบหัวได้เลยนะโอเค โอ้ คลิกได้เลย คลิกมันทำอะไรได้อีก โยน โยนใช่ โยน พริก โอ้โห พริกเผ็ดเลย น่าจะแค่นี้แหละ โอเค แล้วก็กด skip กด skip ไปเรื่อยๆ กด skip อีก อ๋อ ตรง มันบอก <laughs> มันเพิ่งสอนให้เราคลิก แต่เราคลิกก่อน โอ้โห โคตรเก่ง นี่เป็นเชฟระดับมือโปรเนี่ย แล้วก็มาวางตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็นี่อะไรเนี่ย อุ้ย อัปเกรด มีโซฟา มี costume มีความเร็วการล้างจานอียา ที่เราต้องล้างจานเองด้วยเหรอเนี่ย แล้วการสูญเสียพลังงานอีก พลังงานเต็ม ฮะ คืออะไรวะ นี่คืออะไรเนี่ย ฟึบ ไปกันต่อเลย เขาจะสอนอะไรเลยอีกอะตอนนี้ อ๋อ เอามาใส่มันฝรั่งที่นี่ ฮะ อย่าบอกนะ หยิบใส่ได้เลย นี่วิธีทำการเฟรนช์ฟราย โอ้โห สวย แล้วยังไงต่อ อ่ะ เราได้มันฝรั่งบด แล้วก็เอามาวาง แชะ อ๋อ เอามาล้างน้ำเหรอ อ๋อ เอามาทอดเลย <laughs> เอามาทอดเลย ไม่เอามาลงมาล้าง นี่ เราทำเฟรนช์ฟราย2อัน อ่ะ เอามาวางเหมือนกัน ฟึบ เป็นไง <laughs> อ่ะ ต่อเลย แล้วไงต่อ โอ้โห หยิบแบบ เอาใส่จาน เอาหยิบจานมาก่อนเนาะ โอเค แล้วก็เอาอะไรเนี่ย มันฝรั่งอยู่ไหนเนี่ย เอามันฝรั่ง เอาตายห่าละ ไป โอเค โอ้ลูซี่ มีลูกค้ากำลังเดินมาที่ร้านของเรา ไหนวะ อ๋อ มันช้านิดนึง ช้านิดนึง ไป ไปต่อ โอ้โห ลูกค้าไม่โหลดซะด้วย อ่ะ มาแต่หัวไง ตอนนี้ โอเค โหลดแล้ว <laughs> โอ้ย แอนิเมชันลูกค้านี่นานเหลือเกิน จะกินแต่เฟรนช์ฟรายเหรอ ร้านเรามีนมมีน้ำไหม คอแห้งเลย อ๋อ ต้องเดินไปที่ลูกค้า โอเค สอนเราทุกอย่างเลย แล้วก็รับออเดอร์ โอเค รับแล้ว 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 กดรับสวย รับมันฝรั่งซ่อใส่ลง อ๋อ มันมีขั้นตอนที่เราทำตรงซ้ายมือ อย่างนั้นก็ไม่ต้องเล่น tutorial ก็ได้ดิ ใช่ไหม โอเค เพิ่ม โอ้ต้องเพิ่มเกลือเล็กน้อยเหรอ แล้วเกลืออยู่ไหนวะ โอ้โห มีหม้อต้มน้อยพี่เอ้ย นี่ไงเกลือ เจอเกลือแล้วอยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วก็มีถ้วยอะไรสักอย่างนั่นแหละ มา เพิ่มเกลือ เฮ้ยเฮ้ย หยิบไงวะเนี่ย อ๋อเขย่าเขย่าอี กดอีเขย่า แอะแอะแอะ โอ้โห ยากเนาะ โอ้โหเขย่าแปลกๆมันไม่มีที่วางจานที่อื่นหรอ มันยากที่เราแล้วแหละ ใส่ตรงโต๊ะ โอ้โห โต๊ะอร่อยเลย โต๊ะเค็ม โต๊ะเค็ม อ่ะ ไว้นี่ แป๊บนึงนะ เกลือ อุ๊ย เกลือได้แล้ว โอ้ เอา มา ให้ลูกค้าแบบปาดกิน โอเคเลยนะ ให้ลูกค้าปาดกิน เออ ไป กินซะ เออฮะ เอ้า ทำไมอ่ะ ไม่มีดาวสักดาว อ้าว อย่าบอกนะลูกค้ากินแต่จานแต่ไม่ได้กินมันฝรั่งทอด <laughs> ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเรากินเองก็ได้นะ อ๋อ ถ้าลูกค้ารอนานจะแบบมีความอดทนที่ลูกค้ารอด้วย โอ้ อะไรวะ ทำไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำ แล้วอะไรเนี่ย อ๋อ เข้าไปอีก เข้าไปในนี้ แล้วไงต่อ ไป ฮะ ธนาคารอะไรวะเนี่ย จำนวนเงินธนาคารมีไว้จ่ายบิลเหรอ และสามารถนำไปซื้ออัปเกรดของร้านได้ อ๋อ ตอนนี้เรามี 50 เหรียญ แล้วก็ราคาสุทธิ ไม่ใช่สิ เขาบอกว่ารายได้สุทธิ อย่าให้จำนวนค่าสุทธินั้นต่ำกว่า0ไม่อย่างนั้นเราอาจจะล้มละลายได้ โอ้โห ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย มีวิธีเดียวที่จะเพิ่มจำนวนเงินเข้าธนาคาร คือการให้บริการลูกค้าอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะ โอ้โห ถ้าเล่นเกมนี้เสร็จเนี่ย พี่สามารถไปเปิดร้านอาหารของตัวเองได้เลยนะ เบน โอ้โห นี่เราต้องจ่ายบิลใช่ไหม ไปดูกระดานคอมมิชชั่นกัน คืออะไรวะ อ๋อ นี่เป็น top donate อ๋อ โอเค กระดานค่าคอมมิชชั่นช่วยให้เห็นว่าพนักงานแต่ละคนนั้นทำรายได้ให้กับร้านเรามากแค่ไหน แล้วกูมีคนเดียว <laughs> หากคุณทำเงินได้100 ดอลลาร์ในค่าคอมมิชชั่น ก็แปลว่าคุณสามารถดึงเงิน100 ดอลลาร์ออกมาจากงบประมาณร้านอาหารเพื่อไปใช้ในการอัปเกรด หรือเพื่อสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับร้านนั่นเอง โอ้โห เป็นพนักงานคนนี้ไม่พอ ก็ต้องมาจัดการร้านเองอีกยังให้เราไปห้องออฟฟิศอีกนะ แล้วอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ มันฝรั่งนี่เอง โอเค อันนี้โซฟา ไม่ต้องก็ได้มั้ง ไม่ต้องก็ได้นะ โอเค อันนี้อะไร อู้มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย โอ้ย ถ้าแผงโซลาร์เซลล์หมดนี้ไฟดับหรือเปล่า เราใส่คำว่าหม้อต้มลงในเครื่องมือการค้นหา แล้วก็กดปุ่มติดตาม โดยที่หม้อต้มนั้นสามารถหาเจอได้ในหมวดหมู่เครื่องครัว โอเค แล้วเราก็กดคำว่าหม้อต้ม หม้อต้ม ได้ปะ <laughs> หม้อต้มภาษาอังกฤษหรือเปล่า <laughs> นี่ไงหม้อต้มหม้อต้ม นี่กดติดตาม อ๋อ เราสามารถกดติดตามแล้วหาได้เหรอ อ๋อกดติดตามแล้วก็หาหม้อต้มเจอเลย ตอนนี้พี่ได้เปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองแล้วไหนดูชุดที่ใส่สิ โอ้โห เอ๊ะ อะทำไมหน้าตากูเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่คือใครเนี่ย ซื้อพัดลมตั้งพื้น โอ้โห เราไม่มีสักเหรียญเลย โอเค กดออก เอาร้านเปิดเหรอ ยังยังยังเอาเชี่ยร้านเปิดแล้ว เอา ตรงนี้เข้าได้ไหมเนี่ย อุ้ยเข้าได้ด้วย อ๋อโผล่ตรงนี้ สามารถโผล่ได้ แล้วมันเปิดร้านให้เราเลยอะไรวะเนี่ย ดูหน้าตาดิ โอ้โห รับออเดอร์ได้นะครับ ไก่เนย แล้วก็กับหน้าตากาแฟนี่ แย่มากเลย อุ้ย buy ได้ อุ้ย มันมีเวลาบอก มันมีเวลาบอกแล้ว มันมองหน้าเราด้วย โอ้ my god มองทั้งสองผัวเมียเลย ไป เราไปหยิบแก้วมาหนึ่งใบ แล้วเอาไปวางที่เครื่องชงกาแฟนะ แก้วอยู่ไหนวะ หยิบแก้ว หยิบแก้ว แก้ว นี่ไง นี่เป็นแก้วคัพเค้กเว้ย เอาใครเอาแก้วไปนะอ๋อ นี่ไง เอ้ย พี่หาเจออยู่แล้วแหละที่จริงอะแล้วเอาไปไว้เครื่องที่ชงกาแฟเหรอ เครื่องชงกาแฟอยู่ไหนวะเนี่ย ชงกาแฟ อยู่ไหนวะ เอ้ย อยู่นี่หรือเปล่า เอ้ย ใช่แล้ว อันนี้คือ coffee นั่นเองนะ แล้วไงต่อ เปิดเครื่องชงกาแฟ เปิดไงเนี่ย เปิดไงวะ เปิดดิ เปิดดิ กรอก อ๋อ ต้องกด E กด E ชี้แล้วกด E เนี่ย โอเค ได้เหรอ ไปเสิร์ฟกัน เออ ไปเสิร์ฟ ไปเสิร์ฟ อ่ะ รอนานไหมครับ โอ้โห กินอย่างนั้นเลยเหรอ อุ้ย ทุกดาว เอาไม่ไปด้วยกันเหรอ ไม่ไปด้วยกันใช่ไหม <gasps> เดี๋ยวนะ ไก่เนย <gasps> โอ้ no รับออเดอร์ โอเค อะไรอะรับหนึ่งชิ้นหัวไก่หัวหอมเนย อะไรวะหนึ่งชิ้นหัวไก่หัวหอมเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้หัวอะไรวะ เลมอน หัวหอม หอมมีไหนเนี่ย มะเขือเทศ เราเอามะเขือเทศมาก่อนนะ ดิ เอามะเขือเทศ แล้วก็นมหนึ่งนม มีนมแล้วก็เนย อันนี้ชีสก้อนเหรอ อันนี้นมไป ฟึบฟึบ milk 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 เอาเชี่ยโอ้ อยู่ไหนอะ เอ้ย เอ้ยทำไมหยิบยากจังวะ โอเค สวยสวยสวย เอานมมาไว้ นมไว้ตรงนี้ มีนมมะเขือเทศสามมะเขือเทศ เอามาวาง ฟึบสองอันนี้ก็สาม สามสามอุ้ยมีละเลยอะไรละลายในหม้อต้ม เดี๋ยวว่าเครื่องหม้อต้ม อ่ะ โอเค หม้อต้มอยู่ตรงนี้เรารู้อยู่ เอาหม้อต้ม เอาหม้อต้มมาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาเนยมาละลายในหม้อต้มนั่นเองนะ เนยอยู่ไหนวะ ไปเก็บทำอาหารอะไรเนี่ย อ๋อ เนยอยู่ตรงนี้ สวย เอาเนยไปละลายที่หม้อต้ม ฟึบ อ่ะไว้ตรงนี้ แล้วก็เอามาตั้งเตา เตาไหนวะ เอาดีเกตั้งเตา วนจะเป็น250องศาเลยใช่ไหมปะเปิด ใส่หัวหอมและมะเขือเทศลงในหม้อต้ม หัวหอม อันนี้คือหัวหอม หัวหอมมะเขือเทศลงในหม้อต้ม อ่ะ หัวหอมหนึ่ง มะเขือเทศอีกหนึ่ง มาโยนได้ไหมเนี่ย อ่ะ ใส่ ปึ๊บ อ่ะ เอาอีก ใส่อีก อึ๊บ สวย ปึ๊บ ไป สวย เอ้า ทำไมอยู่ตรงนี้วะเนี่ยหัวหอม อยู่ดีๆ เอาดีๆ ดีๆ สวย ผสม ส่วนผสมในหม้อต้ม เท ฮะ เทนม 500 มิลลิลิตร เทนม <laughs> เทนม500 มิลลิลิตร เทยังไงวะ เท เอาไอ้เหี้ยได้ยังเนี่ย ได้ยัง ได้ยัง ได้แล้วมั้งเนี่ย เลยยังวะ นมกี่มิล 50 มิลลิลิตร นมมันเท่าไหร่เนี่ย เกินแล้วมั้งนะ ปรุงอาหารไก่บนเตาปิ้งย่าง ไก่กระตักกระตักกระตัก ไก่ไก่แตกอันนี้ป่ะ เนื้ออกไก่ ดี เนื้ออกไก่ เนื้ออกไก่ สับอกไก่ที่ แล้วก็เราต้องมีมีดใช่หรือเปล่า โอ้ ต้องหยิบเองทุกอย่างเลยป่ะเนี่ย <laughs> สวยสวยสวย แล้วก็สับ สับ เอา ตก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  ดูมุมมองนี่ดิ ตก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  ไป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  เอาไว้ เอาไว้ นี่แหละ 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 เอ้ย ได้แล้ว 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 โอเค เอาวางไว้ตรงนี้ หนึ่ง เฮ้ย ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ เสร็จละ เสร็จละ อันนี้ก็เสร็จละ โอเค อันนี้ก็เสร็จละ ไป แล้วก็วางเสบียงชิ้นไก่ อยู่ จานลึก จานลึกอยู่ไหนวะ อันนี้จานลึกวะ อันนี้เป็นชาม อันนี้จานลึก จานลึก เออ ทำเวลาหน่อยทุกคน มาวางเสบียง เฮ้ย เราต้องเทซอส เทซอส เอาไอ้เชี่ยตักดิ ตักดิ เฮ้ย ตักดิ ตัก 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 เอามาใส่ตรงนี้ สวย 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 ทิ้งแม่งเลย อร่อย ชัวร์ ชัวร์ป้าบ เอาเชี่ย ทำไมไก่ ไก่จะคุกดินแป๊บหนึ่งนะ โอเค ปิด แล้วก็ไปเสิร์ฟกัน ลูกชิ้นพี่แบบว่าตั้งใจจริง มา สวย ถ้าจะรอนานแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ อุ้ย ได้อยู่ เป็นไงทุกคน หนึ่ง สอง โอ้โหย ทำไมเรามันเก่งอย่างนี้เนี่ย เฮลโล สวัสดีครับ มีใครมาอีกไหมครับ ร้านผมเปิดใหม่อร่อยทุกเมนู ไปดูดิ ต้องทิ้งของอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรนะเนี่ย ไม่มีรัฐทูยแถวนี้นะโอ้โอ้โอ้วางดิเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เรามีตังค์18เอ้ามีลูกค้ามา ไม่เห็นไม่เห็นทำไมลูกค้าคนเดิมมาครับเนี่ยโอ้โหคืออะไรวะเนี่ย chicken เอ้ยเราต้องการเอาไปบดในเครื่องบดเนื้อ คือบดเนื้ออยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาอะไรมาลองก่อนนะ เดี๋ยวขอเอาถ้วยอะไรมาลองได้ไหม หรือเอามาลองไม่ได้วะโอเคมาบด เอามาบดเนื้อใส่ยังใส่ยัง เอาโอเคไอ้เหี้ยบดแล้วเหรอ แล้วไงต่อเนี่ยแล้วก็ใช้มีดสับ ฮะ ใช้มีดสับอีกโอ้ย
A few moments later.
พิวว่าได้แล้วนะมันเขียนว่า chicken nugget nugget ไก่โอเคไปทอดกัน ทอดโอ้อยู่ตรงนู้นหม้อทอดงั้นเอาไปทั้งกระมังเลยกันเนี่ย อ่ะโอเคโอ้โห เฮ้ยต้องปรับมุมมองอีกหลายล้านรอบเอ้าที่ทอดอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนู้น ยังเมาอยู่เลย drop ไง drop คลิก drop โอ้ย drop ได้อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ได้ ทั้งหม้อเลย <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอฟึบ ฟึบโอ้ยโอ้ยเอาเชี่ยตกเอา <laughs> เดี๋ยวอุ้ย ไม่ออกด้วยอะไรวะเนี่ย โอเคโอเค เสร็จละเสร็จละ ต่อไปเราก็ต้องใส่จานเสิร์ฟเราใส่จานนี้ได้เนาะ จานนี้น่าจะได้นะจานลึกเนี่ย สวยสวยสวย ไป ลงไม่ ลงไม่ทันด้วยลง เฮ้ย ลงไม่ถูกหม้อด้วยซ้ำไป เสิร์ฟกันโอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ยอะไรเอาหมุนหมุนหมุนโอเคไป ไปเลย อ้าวลูกค้าไปแล้ว หมดถึงกับหมดความอดทนเลย จี อ้าว cook time หรอทำไม cook time ได้แค่เนี้ยทำไมไม่เต็ม5ซุปมะเขือเทศไหม อุ๊ยไก่เฮ้ยเราทำไก่เป็นแล้ว2 3แล้วก็หัวหอมใช่ไหม แล้วก็หัวหอมนี่เดี๋ยวเราทำเร็วๆเลยว่าเราทำเมนูนี้เป็นแล้ว หัวหอมใช่ไหมแล้วก็มีเนยด้วยเนยอยู่ตรงนี้โอเค นี่ไงของทั้งหมดที่เราเอาไว้ตรงพื้นไม่มีใครเห็นหรอก เพราะว่าเราทำอะไรที่มันสะอาดมากๆเลยนี่ถ้าเรารู้แล้วเราก็จะสามารถทำได้เองแบบธรรมชาติ ฟึบไปเอ้ยสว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 ย แล้วก็อะไรอีกวะเนี่ย อ๋อ เอามา mix and match ได้ดีกว่า อ๋อนี่ไงนี่ไงเอา mix ได้ โอเค แล้วก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วเนี่ยเอาประมาณเท่าไหร่นะ50 มล. ปึ๊บเทดิเทดิ เฮ้ย50 มล. นี่น่าจะได้ละโอเคแล้วก็ mix and match อ้าว อยู่ไหนวะอยู่ตรงนี้โอ้โหเอาทิ้งซะ กด E อ๋อ อ๋อโอเคสวยซุป ซุปน่ากินมากเลยครับโอ้ยลำบากจังเลย สวยไปทิ้งแม่ง เฮ้ยทุกโอ้ย โอ้ยมันก็ออกจากจานได้อยู่เนาะ ไป มุมมองเอาไปไหนไปไหน โอเค สวย ซุปมะเขือเทศไปไหน โอเค ไก่เนยไปแล้ว สวย โอ้โห ต้องมี2คนนะเนี่ยทำไมมันทำยากจัง โอ้โห ได้คะแนนเต็ม5ดาว พี่ว่าต้องเล่นหลายๆคน เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าน้องๆมีเพื่อนนะ ส่วนคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคน อย่าลืมกดซับด้วย